สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ ในวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเจลงสามเล่าครับ ครับ ในวันนี้ก็เป็นในวันที่ 3 พฤษภาคม 2565 นะครับ มาเจอกันอย่างคุ้นเคยนะครับ วันนี้ก็ผมมีข่าวสถานการณ์ในประเทศพม่าจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปอีกนะครับ ข่าวก็ถือว่าดุเดือดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ในประเทศพม่ามีการโจมตีและยึดฐานทัพและยึดป้อมนะครับ ก็มีการปะทะกันหลายๆพื้นที่ในประเทศพม่านะครับ ก็ในวันนี้ผมได้มาหลายประเด็นนะครับ จะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับ ข่าวก็เป็นข่าวอย่างร้อนนะครับ ในวันนี้ก็มีการสู้รบกันนะครับ ผมจะไล่ทางภาคเหนือลงมานะครับ วันนี้ก็ทางทหารพม่าขึ้นไปทางภาคเหนือนะครับ ขนขบวนรถขึ้นไปทางรัฐคิน และไปมีการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาว PDF ทางภาคเหนือของรัฐฉานนะครับ ในวันนี้ก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้น กินเวลาไป 48 นาทีนะครับ และฝ่ายกองทัพพม่ามีการเสียชีวิตอีก 8 รายและบาดเจ็บกว่ารายนะครับ ในวันนี้ฝ่ายกองทัพพม่าก็ไม่พอใจพยายามที่จะเสริมกำลังเข้ามาตามภาคพื้นดิน และใช้ขบวนรถเป็นจำนวนมากนะครับ ขึ้นมาทางภาคเหนือของรัฐฉานไปทางรัฐคินที่กองกำลัง KIA นะครับ ก็การปะทะกันในกองกำลังกลุ่ม PDF นะครับ มีขบวนรถของพวกกบฏมินอ่องหล่ายที่เสริมขึ้นทางภาคเหนือมีทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ก็มีการเสริมกำลังขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ได้มีกองกำลัง KIA เข้าไปร่วม PDF ทางภาคเหนือมารบช่วยนะครับ ก็มีการยิงกันไปมา ก็กินเวลา 40 กว่านาทีนะครับ แต่ฝ่ายกองกำลัง PDF และ KIA ไม่มีการบาดเจ็บนะครับ ก็ได้มีการถอดถอนออกในพื้นที่นะครับ พยายามที่จะล่อพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายมาถูกดักระเบิดของกองกำลัง PDF ทางภาคเหนือนะครับ ก็ในวันนี้ได้ทำให้ฝ่ายมีการสู้รบกันขึ้นอีกนะครับ ทางภาคเหนือก็เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้นะครับ แล้วเราไล่ลงมาทางพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ ก็ได้มีการปะทะกันกับกองกำลัง KNU นะครับ ก็ในเจเวงวีรินนะครับ ก็มีการทิ้งระเบิดด้วยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ของพวกกบฏมินอ่องหล่าย มาทิ้งใส่ในหมู่บ้านพี่น้องประชาชน ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเสียหายอย่างมากนะครับ ในวันนี้ก็มีการรบกันนะครับ กับกองกำลัง KNU และกองกำลัง KNLA นะครับ ในวันนี้ก็ที่เกิดขึ้นก็สายแม่น้ำสาละวินนะครับ ก็มีทาง กองทัพพม่าได้ถูกยึดและถูกกองกำลัง KNU เข้าไปยึดฐานทัพของกองทัพพม่าไล่หลายแห่งนะครับในวันนี้ฝ่ายกองทัพพม่าก็ไม่พอใจนะครับก็พยายามที่จะถล่มด้วยเฮลิคอปเตอร์นะครับยิงลงมาจากเครื่องบินยิงใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ฝ่ายกองกำลัง KNU ก็ได้มีการเสริมกำลังพลไปตามภาคพื้นดินต่างๆนะครับไปตามเนินเขาและตามป่าให้ไปหลักยิงขบวนรถของพวกกบฏมินออนไลน์หรือทางภาคพื้นดินของออนไลน์ที่จะบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของ กองกำลัง KNU และ KNLA อย่างต่อเนื่องนะครับในวันนี้ก็ถือว่าดูเดือดนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงนะครับไล่อพยพหนีออกจาก บ้านกันอีกแล้วนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงไล่รับผลกระทบที่ขาดแคลนอาหารน้ำดื่มข้าวปลานะครับก็ทำให้พี่น้องไม่ได้ลืมน้ำและไม่ได้กินข้าวนะครับทำให้ท้องผูท้องเสียนะครับไปกินเจออะไรไม่รู้ในป่านะครับเพราะว่ามีการ พ่นผิดพ่นอะไรไม่รู้ในป่านะครับทำให้พี่น้องชาวกะเหรี่ยงนั้นไล่ย้ายออกในพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับเราลงมาที่ลอยก่อนะครับก็ได้มีกองกำลังกลุ่มปกป้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ KNPF นะครับก็เข้าไปบุกป้อมตำรวจยึดได้ตำรวจ8นายและอาวุธปืน8กระบอกนะครับในวันนี้และกระสุนปืนนะครับจำนวนมากทำให้ฝ่ายพวกกบฏมืออ่องหลายที่เลยเสียเจ้าหน้าที่ตำรวจไป8นายนะครับไม่พอใจพยายามเสริมกำลังเข้ามาตามภาคพื้นดินและทางเฮลิคอปเตอร์ลงที่สนามบินลอยก่อนะครับก็จะพยายามเข้าไปสู้รบกับกองกำลัง KNDF นะครับ KNDF ก็เป็นฝ่ายกองกำลังพี่น้องกระเดงแดงนะครับก็ได้มีการปะทะกันมาอย่างหนัก ที่ผ่านมานะครับถึงมาในวันนี้ก็เกิดขึ้นอีกแล้วมีทาง ยึดป้อมตำรวจนะครับเข้าไปยึดอาวุธปืนของ เจ้าที่ตำรวจที่เข้ามารังแกพี่น้องประชาชนและเก็บภาษีพี่น้องประชาชนเกินกว่าเหตุนะครับแล้วกดขี่พี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องประชาชนก็ไปแจ้งกองกำลัง KNDF นะครับที่เป็นฝ่ายกองกำลังกาเลงแรงนะครับก็ได้เข้ามา บุกป้อมตำรวจนะครับในวันนี้ก็มีฝ่ายกองทัพพม่าได้เสริมกำลังเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับแต่กองกำลัง KNDF ก็ได้เสริมกำลังเช่นกันนะครับมีการวางระเบิดและทุ่นระเบิดเป็นจำนวนมากตามพื้นที่และตามทางเข้าของหมู่บ้านต่างๆนะครับก็มีการเติมกำลังกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับมาในวันนี้เพราะว่าฝ่ายพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบก็คือมีทางฝ่ายพวกกบฏเมืองหลายผู้ก่อการร้ายยิงลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ได้ทางเครื่องบินนะครับ แล้วหลายๆพื้นที่ตามเนินเขานะครับมีการไปหลักยิงและมีการไปวางทุ่นระเบิดเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ พวกกบฏมินอ่องหล่ายไม่สามารถเข้ามาได้ในพื้นที่นะครับมีการวางกองกำลังเป็นจำนวนมากที่เดินตามถนนหรือตามป่าและตาม เกษตรกรของพี่น้องชาวประชาชนนะครับก็ กลัวว่าฝ่ายพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายจะเข้ามารังแกพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็เคยมีแล้วเรื่องของการเผาบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนและกดขี่รังแกที่ไถทับสินของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับที่ผ่านมาในวันนี้ก็มีฝ่ายกองกำลังของกลุ่มพี่น้องกระดิ่งแรงนะครับพยายามปกป้องพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับไม่ให้พวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายเข้ามาในหมู่บ้านนะครับในวันนี้ก็มีการตึงกำลังกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายพวกกบฏมินออนไลน์ก็พยายามยิงอาวุธหนักเข้ามาในพื้นที่ด้วยปืนคก100 mm นะครับก็มีการยิงใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนเสียหายหลายหลังนะครับในวันนี้ แต่ฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง KNDF นะครับก็ไม่มีการสูญเสียและบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับและแถมยึดได้ตำรวจของทหารพม่า8นายและอาวุธปืน8กระบอกนะครับในวันนี้ก็ทำให้ฝ่ายพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายไม่พอใจและเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์ในประเทศพม่าในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ